สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆนะครับที่มีมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่างสม่ำเสมอนะครับนี้นี่ผมจะเน้นให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากทำไก่ออกมาแล้วก็สามารถที่จะขายได้นะครับ นั่นก็คือหัวข้อนี้ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นั่นก็คือทำไมต้องใช้ไก่สายดังนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นเสื้อผมแปลกตาไปนะครับไม่ต้องแปลกใจครับเป็นเสื้อใหม่ที่ผมสั่งซื้อเข้ามานะครับเป็นเสื้อของบริษัทลำปำนะครับครบรอบสามสิบปีเป็นรุ่น Limited Edition นะครับ วันนี้ก็เลยได้มาใส่เพื่อ นำความรู้มาให้เพื่อนๆนะครับใครนะครับถ้าอยากได้เสื้อสวยๆนะครับใส่แล้วหล่อเหมือนแอดมินนะครับก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์นะครับที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับในช่องรายละเอียดได้เลยนะครับช่องนี้นะครับเป็นช่องให้ความรู้นะครับสาระนะเกี่ยวกับเรื่องไก่นะครับเรื่องพัฒนาสายพันธุ์ไก่มุมมองในการดูไก่นะครับเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับผม ใครนะครับที่เพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางทีมงานนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับไปแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับอยากไปเรียกอยากไปแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับก็สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน ทำไมต้องใช้สายดัง นะครับผม อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะครับยังใช้วิธีการเพาะเลี้ยงแบบเดิมๆนะครับหรือว่าใช้ไก่ที่มีอยู่ในละแวกบ้านอยู่แบบเดิมๆนะครับแล้วจะเอามาทำขายในโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันขายยากนะครับอ่าผมบอกได้เลยว่ามันขายยาก ถึงแม้นะครับเราจะได้ไก่ตัวดีๆมานะครับเป็นไก่ที่เก่งนะครับฝีไม้ลายมือดีนะครับเรามาเพาะผสมนะครับเรามีความคิดว่าเราอยากจะขายลูกมันนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆนะครับหาไก่ในละแวกบ้านที่มันเก่งแล้วมาเพาะแล้วเพื่อนๆเอามาขายในโลกออนไลน์นะครับผมบอกได้เลยว่าขายยากมากนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับซึ่ง แน่นอนครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับวิธีการเลี้ยงอะไรทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับเราต้องตามเขาให้ทันนะครับยุคนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงยุคนี้นี่ คนที่เขาจะซื้อไก่นะครับเขาจะดูจากสายเลือดสายพันธุ์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ทำไมผมถึงแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าคิดที่จะเพาะเลี้ยงนะครับเพื่อแบ่งจำหน่ายลูกเขาเนี่ย ทำไมผมถึงบอกว่าให้ใช้สายดังนะครับ แน่นอนครับ ถ้าลองเพื่อนๆถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ อ่าลองสมมุติ ลองนึกภาพนะครับ สองฟาร์ม ฟาร์มหนึ่งนะครับใช้พ่อไก่ที่ มีชื่อเสียงในละแวกบ้านแต่อีกฟาร์มหนึ่งใช้พ่อไก่ที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับนั่นหมายถึงสายเลือดเป็นสายเลือดเงินล้านสายดังนะครับ แล้วสองฟาร์มเนี้ยเอาลงขายไปในโลกออนไลน์ ปึ้งลงไป เพื่อนๆว่าฟาร์มไหนจะขายได้ครับ อ่าอันนี้ผมถามเพื่อนๆเลยว่าฟาร์มไหนเขาจะขายได้ นะครับแน่นอนครับต้องเป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงนะครับที่เขาอ่านำสายดังๆนะครับที่มีชื่อเสียงมาทำ นะครับเพราะอะไรทำไมเขาถึงขายได้นะครับต้องอย่าลืมนะครับว่ายุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์นะครับยุคออนไลน์เนี่ย คนเขาหาข้อมูลได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มฟาร์มระดับประเทศอะไรใหญ่ๆเขารู้จักหมดนะครับคนที่เขาจะซื้อไก่เนี่ยเขาติดตามนะครับทางแฟนเพจของเขาทางช่อง YouTube ของเขาเขามีทีมงานเขามี ชื่อเสียงนะครับ อย่างนั้นแล้วนะครับผมก็เลยแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าจะลงทุนทำขายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้สายดังนะครับเพราะว่าต้องต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาอาจจะคนที่ทำขายเนี่ยบางคนเนี่ย อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องไก่มากนะครับอาจจะไม่มีความรู้ในการทำน้ำไก่นะครับไม่สามารถนำไก่ออกไปสร้างผลงานได้นะครับเอานักกีฬาของเขาไปลงแข่งขันในสนามได้เนี่ยคือเขาไม่เขาไม่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะครับแต่เขารู้อย่างเดียวว่าเขาอยากเลี้ยงไก่นะครับเขาอยากเพาะไก่แล้วอยากมีรายได้จากการเลี้ยงไก่แบ่งไก่จำหน่ายได้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนนะมันเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับผมบอกได้เลยนะครับเพราะผมก็เคยทำมาก่อนมันก็มันก็ได้ผลนะครับผมถึงมาบอกเพื่อนว่าควรจะใช้ โท <coughs> ษทีครับ ควรจะใช้พ่อไก่แม่ไก่เนี่ยสายดังที่เขาเป็นที่รู้จักนะครับเวลาเราลงขายไปในโลกออนไลน์เนี่ยมันถึงจะขายได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปเอาไก่ที่เขาไม่รู้จักนะครับต่อให้เก่งแค่ไหนนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอเวลา แปดเก้าเดือนจนเห็น เห็นลีลาเห็นอะไรแล้วมันถึงจะขายได้แต่ถ้าเพื่อนๆมีสายเลือดที่ดีนะครับเพื่อนๆสามารถแบ่งจำหน่ายได้ตั้งแต่บางทีเนี่ยยังไม่ออกจากไข่เลยบางทียังไม่ไข่เลยเพื่อนๆสามารถมีรายได้แล้วนะครับ อ่ามองภาพออกไหมครับอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีพ่อไก่แม่ไก่สายดังมาใช่ไหม เอามาพ่อหนึ่งอาจจะมีแม่สักห้าตัวนะครับ สายดังแน่นอนนะครับอ่าเป็นลูกเอาง่ายเลยอ่าเห็นภาพเลยผมผมซื้อลูกหยกคีรีมาอ่าโอเค เสร็จแล้วไปซื้อแม่อ่าตัวเมียนี่เป็นลูกของอ่า เจ้าดำเทพลีลามาอ่ะเพื่อนๆลองมองภาพออกกันแล้วกันนะครับแต่มันก็ต้องใช้ทุนเยอะนะครับแต่ถามว่ามันคุ้มไหมถ้าใครทำได้มันคุ้มแน่นอนนะครับถ้าเราลงทุนถึงมันคุ้มแน่นะครับแต่ถ้าเราว่าเรายังงบน้อยอยู่ก็พยายามใช้สายดังแต่อาจจะเลือกใช้ไก่ที่อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราราคาเราพอไหวนะครับหรือไม่ก็ใช้ไก่สายดังเลือกซุ้มเลือกฟาร์มนะครับที่เขา แบ่งจำหน่ายที่ราคาไม่แรงมากนะครับพ่อพันธุ์อาจจะตัวละ ห้าพัน หรือตัวละหมื่นนะครับแม่พันธุ์อาจจะตัวละ สองพัน สามพัน เพื่อนๆเอาของแท้มาทำนะครับทำเสร็จเมื่อเพื่อนได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เสร็จแล้วปุ๊บประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ ตั้งเป็นกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับตั้ง Facebook เราขึ้นมาตั้ง YouTube เราขึ้นมานะครับกระจายข่าวสารไปให้ทุกทุกแพลตฟอร์มนะครับที่สามารถลงได้นะครับผมบอกได้เลยทุกแพลตฟอร์มนะครับลงไปให้หมดให้เขารู้จักเราได้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อคนเขารู้จักเราได้มากที่สุดแล้วปุ๊บเราเปิดจองลูกไก่ทันทีนะครับเปิดจองทันทีเพื่อนๆส่วนราคานะครับเพื่อนๆจะตั้งแบบไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆลงทุนไปเท่าไหร่คิดว่าค่าอาหารค่าดูแลมันจะคุ้มเท่าไหร่ตั้งไปได้เลยสมมติว่าตั้ง สองพัน อ่ามาเก็บมัดจำก่อนห้าร้อยใครจะจองลูกเอามาเลยตัวละห้าร้อย ห้าร้อย เมื่อมีคนรู้จักปุ๊บสายเลือดชัดเจนมีคนจองแน่นอนนะครับผมบอกไปเลยมีคนจองแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยตั้งราคาไว้ แล้วกลัวว่าจะขายไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวนี้คนซื้อไก่นะครับบางคนเนี่ยมีเงินยิ่งกว่าคนทำซุ้มทำฟาร์มไก่ซะอีกนะครับอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะครับบางคนนะครับมีตังค์นะครับแต่ว่าเขามองดูแล้วว่าเอ๊ะ ไม่น่าเชื่อถือเอ๊ะไม่ซื้อดีกว่าก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ของแท้มามันมีความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นแน่นอนนะครับถามว่าอ้าวแล้วถ้าทำไปแล้วเนี่ยเราจะขายได้ไหมสมมุติว่ามันขายได้แน่นอนนะครับเพราะว่า ถึงเราไม่มีชื่อเสียงเนี่ยอย่างตัวเราเองเนี่ยไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้เป็นคนเป็นเป็นที่รู้จักในวงการนะครับ แต่ถ้าเราสายเลือดดังมาปุ๊บ สายเลือดเขาจะขายสายเลือดของเขาเองครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลยเขาทำมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขามีชื่อเสียงเขาทำมาให้เสร็จเพื่อนๆมีหน้าที่แค่เพาะนะครับดูแลให้มันดีนะครับให้ผลผลิตมันออกมาเยอะๆนะครับ เมื่อผลผลิตมันออกมาเยอะๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะแบ่งปันนะครับสายพันธุ์เนี่ยขายให้กับคนอื่นได้นะครับมัน อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ฟังมาถึงจนท้ายคลิปนี้นะครับก็มีข้อแนะนำดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะมองภาพออกนะครับว่าสิ่งที่ผมได้แนะนำไปนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ใครนะครับเพื่อนๆถ้ากำลังที่ตั้งใจนะครับที่จะเพาะเลี้ยงนะครับแล้วก็เลี้ยงไก่ให้มีรายได้นะครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้นะครับผมไม่ต้องไปสนใจคนอื่นนะครับใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ เขาไม่ได้มีเป้าหมายเหมือนเราเราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว ความสำเร็จรอเราอยู่นะครับเพื่อนๆยังไงถ้าเราคิดว่าเราอยากเพาะขายเราต้องทำให้เต็มที่นะครับใช้สายเลือดดังใช้สายเลือดดีนะครับเป็นที่รู้จักนะครับผมแล้วเพื่อนๆจะขายได้นะครับขายได้แน่นอนนะครับอันนี้ผมรับประกันให้เลยนะครับหรือถ้าใครทำแล้วขายไม่ได้ทักโทรมาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเองนะครับ <laughs> ถ้าใครตอนนี้ผมกำลังตามหาลูกหยกคีรีอยู่นะฮะถ้าผมได้ลูกหยกคีรีมาก็จะมาทำเหมือนที่ผมบอกนะครับก็จะเอามาเปิดจองร่วมเพื่อนกันแต่ตอนนี้ยังหาตัวที่ชอบไม่ได้นะครับเพราะอีกอย่างก็ราคาสูงด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับสุดท้ายนี้นะเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกนะครับ หลายๆคนนะเล่นไก่นะครับจับไก่ เอาไก่ไปสร้างผลงานนะครับ แต่บางคนนะครับเขายังไม่รู้จุดหมายของตัวเองเลยนะครับ เขายังไม่รู้จุดหมายของตัวเองเลยนะครับว่า เป้าหมายของเขาที่จริงนั้นในการเพาะเลี้ยงไก่นั้นมันคืออะไรนะครับแต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วว่าเราอยากเพาะไก่แล้วขายได้นะครับเพื่อนๆลองทำตามผมแล้วเพื่อนๆจะขายได้แน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่ฟังจนจบนะครับผมถือว่ามีประโยชน์มากนะครับใครชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อนจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากผมนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ